ครับผม นี่อันมาเบิ่งครับผมปลาย่างแล้วครับผม ผ่านไปได้ น่าสิ2 ชั่วโมงครับผม ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง เอาใบตองกล้วยปกครับพี่น้อง ครับผม ปลาเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเลย2 ชั่วโมง เฮาย่างไฟนี่ปลามันแห้งเร็วพี่น้อง แห้งเร็ว เฮาย่างไฟ เป็นวิธี ถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งครับผม ย่างบ่เฮิงครับพี่น้องย่างบ่เฮิงหน้าสิ1 คืนเฮ้ยมื้อนึงพอตอนแรกหน้าสิเก็บได้ แต่เพื่อความมั่นใจครับผม ย่างแล้วเรียบร้อยตากแดดอีกทีนึงพี่น้องเอ้ย เพื่อให้มันแห้งสนิท เพื่อให้มันแห้งสนิทเพื่อบ่ให้มันเกิดอันอาการเน่าการหยัง เพื่อเฮาส่งไปเพื่อเฮาส่งไปหามันเน่าพี่น้อง พลิกจักหน่อยพี่น้อง กำลังแห้งกำลังแห้งย่างแบบนี้มันหอมพี่น้องมันแซ่บ ย่างแบบนี้ มันสีเหลือง เป็นอาการถนอมอาหาร แบบโบราณ ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ยามฝนตกฟ้าลงเขาก็ย่างไฟแบบนี้แหละ เก่งนะครับเพิ่นปู่ย่าตายายเพิ่นคนโบราณ คนโบราณเฮ็ดถนอมอาหาร ถนอมอาหารเฮ็ดไว้กินเหิงครับพี่น้องเอ้ย ปลาเค็งก็มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดปลาเค็ง ก็สิ ส่งไปให้ลูกก็สิได้กินเหิงเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ส่งไปให้ลูกก็ได้น่าสิเหิงเติบ ครับผมถ้าซื้อเขาก็สิเบิดหลายบาทพี่น้องเอ้ย ถ้าซื้อเขาก็ได้เบิดหลายบาทเติบอยู่ดอก เดี๋ยวกะตอนเก็บตอนยังหัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งอีกทีนึงครับผม วิธีถนอมอาหาร โดยการย่างไฟ ย่างไฟแบบโบราณครับผม กำลังสิเก็บปลาครับผมตากแห้งพอดี กำลังเก็บปลาพี่น้องเอ้ยสิส่งไปให้ลูกมื้ออื่นเช้าครับผม ตาก มื้อนี้ตากปลาเค็งครับผมมื้อนี้ เวลา2-3 ชั่วโมงนะครับผมแห้งพี่น้องเอ้ย ว่าสิเก็บส่งไปให้ลูกมื้ออื่นเช้า พอบ่ได้ให้ลูกอันซื้ออยู่ซื้อกินปานใด พออัน ให้เขาประหยัดเงินประหยัดทองลงจังหน่อย ออกไปซื้อก็คือสิหาซื้อไกลพี่น้องกับตลาดมันคือสิอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาปลาเข็งขึ้นกับปลานิ่นได้ปลานิ่นกับปลาเข็งครับผมพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม
แห้ง กินได้เลยนี่
ปลาเข็งแห้งสนิทเลยพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ยโต
กินได้เลยสุกเหร
ใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย
อย่างไฟสุกเหรอดำ
ใหญ่เติบหัวอาหารผมเกลือบ่พอครับผมพี่น้องเอ้ยมาเลยบ่ใหญ่ปานใด ได้สับนี้นะครับผม 7-8 ตัวโลครับผม ธรรมดาปลาเข็งตัวนี้มันจะเป็นปลาเข็งใหญ่ที่อยู่ราวๆ2-3 ตัวโล4 ตัวโล3 ตัวโล4 ตัวโลปลาเข็ง นั่นจะเป็นการอันถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่งของโบราณครับผม เก็บพอให้ลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เห็ดลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อการถนอมอาหารแบบโบราณครับ ปลาเข็งกับปลานิ่นครับผม ครับผมปลานิ่น ปลานิ่นก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย เต็มถุงอยู่ดอกพี่น้องเต็มถุงอยู่ พอดีปลานิ่นถุงนึงพี่น้องแล้วก็ปลา เข็งถุงนึง พอดีกิน ประหยัดกินเอาเด้อลูกเด้อ ได้อยู่ดอกเดือนนึงประหยัดกินเอา <laughs> ได้น้ำพริกพร้อมพี่น้อง ได้น้ำพริกพร้อมแม่บ้านเฮ็ดให้เพิ่นให้ลูกชายกับลูกไผ่ น้ำพริกตาแดงให้ตาดำน้ำพริกนี่ <laughs> น้ำพริกถุงนึง กินได้เฮิงเติบอยู่นะครับเสือกินสองคน กินสองคนได้กินได้เฮิงเติบอยู่พี่น้องเอ้ยจ้ำนี่จ้ำน้อยๆนะลูกเด้ออย่าจ้ำหลายจ้ำหลายเบิดเร็ว <laughs> จ้ำหลายเบิดเร็ว นี่ครับผม ที่เตรียมบรรจุส่งให้ลูกครับผม ได้น้ำพริกถุงนึงปลาเค็งถุงนึงปลานิ่นถุงนึงครับผม เตรียม กำลังเตรียมได้กล่องมาแล้วครับผมกล่อง ได้กล่องมาแล้วกำลังจะเตรียมใส่บรรจุเอาแม่บ้านบรรจุใส่กล่อง กำลังห่อพี่น้องห่อหมดแล้วก็หมด
ใส่ต่างหากนี่แหละ
เอาเข้าด้วยปลานะ ครับผมกำลังบรรจุพี่น้องเลย พอดีพอดีกับกล้องพี่น้องเลย พอดีพอดีได้สองอันเพิ่งออกไปก่อน มัดเลยมันจังเอาน้ำพริกใส่น้ำหลัง
ได้สั่งบ่ฮะ
สั่ง ข้าวเป็นกิโล จักสิจักบาทบ่ได้ส่งด่วนมาอื่นนี่ก็ได้
ถ้าสร้างปลาดิบ เป็น10 โลเลยนี่
เพื่อตั้งแห้งก็เรือน้อยเดี๋ยววางโล2โลแลกคันเพื่อฮอดก็ได้ตั้งแห้งนะ
ชาลีบอก
ตัวส่งอะไรส่งเสียงบัวนี่
เออ ชาลีว่าก็ได้ค่ะ
เอาได้สองอันพอดีกับกล่องพี่น้องเอ้ยพอดีกับกล่องเลย เอาน้ำพริกใส่น้ำหลังบาทนี่ ครับผมน้ำพริกพอดีเลย เอาสุดยอดพี่น้องพับเข้าไปนั่นแหละพับลงมาตัวนะ ตัวนี้สอดตัวนี้ สอดในแม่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 น นี่แหละ นี่แหละพี่น้องเลย
ของใหญ่พุ่นเนาะของบ่หลายเด้
ครับผมอ๋อพอดีพอดีพี่น้องได้กล่องนึงครับผม โอเคโอเคได้หนึ่งกล่อง ครับผม หลังจากบรรจุแล้วเรียบร้อยมาส่งกันให้ไปรษณีย์เพิ่นนำไปส่งให้ลูกสาว ลูกชาย พอได้กินพี่น้องกินแล้วมันพอบ่ได้ซื้อถ้ามันไกลตลาดแล้วมันหาซื้อยากพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ลูกส่งให้ลูกไป พอได้อยู่ได้กินพี่น้องปลาแห้งกับน้ำพริกครับพี่น้องเอ้ย ถ้ารับเอาเด้อลูกเด้ออีกมื้ออื่นน่าสิฮอดมื้ออื่น ไปรษณีย์เขากำลังอัน มัดให้ไปรษณีย์กำลังมัดให้พี่น้องเอ้ย
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อฟางมัดเลยพี่น้องเอ้ยได้การไปรษณีย์เฮาก็ได้
มันจึงเหนียว
อาศัยมาส่งใกล้พี่น้องเอ้ยขึ้นจากส่งยามใดเฮาก็มามันอยู่ใกล้ครับผม ได้การบ้านเฮาก็ได้ นี่สะดวกสบาย พ่อบ่ได้แล่นเข้าไปไกลพี่น้องเอ้ย
ไปตำรวจจับหัว